เสียงรถแรงครับลันล่นๆมาครับโ oh, oh, อ้เอ็มเจ็ดร้อยครับกูออ oh, กซ้ายครับพี่น้องกลัวหมดเสียงน้อโอ้ไม่รุ่นผลไม้ซิ่งหรือเปล่าอเอ็มเจ็ดร้อยกับสิบสองร้อครับเ uh, จ้าเจ้าเจ้ารถ ah, ด,ด่วนครับรถด,ด่วน ดูรถด่วนกับอุ้ยเตอ์คกับโอ้สุดหล่อกับตีเปล่ารับแม่น่าจะขึ้นเส้นตรงครับดกระบอกสายมากับโอ้รถหล่อครับสุดจัดกับแมรถด่วนกับผลไม้กับโอ้มีแต่รถแรงๆกับพี่น้องห่วงครับ เอาซีรีส์เอาสามหบไล่กันไปแล้วครับเอามีตลกด,ดวนกับคงงระสบกับเอาเสียบแล้วครับโอ้มาก็มาพร้อมกันพี่น้องโอ้ถโรถ <c oughs> ลหล่อครับรถหลอ่อไปด้วยกันใช่ไหมลูกพี่ <c oughs> โอ้ไปไหนนะ อุดตรดิตครับผลไม้สิ่งครับขา,าลงก็ลงนี่น่าจะพรุ่งนี้ใช่ไหม